สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เนินลิงครับ วันนี้เราก็มาปั่นกับโปรตุ๋ยนะครับ แห่งซุ้มเขาลิง มาถึงเอาจักรยานลงรถก็เริ่มไต่กันเลยครับ ไม่ต้องวอร์ม ตอนนี้โปรตุ๋ยได้ปั่นวอร์มไปแล้วครับ ขึ้นลงเจ็ดรอบแล้วครับ พี่เขาก็พยายามไปช้าๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราวอร์มร่างกายไปก่อน ตรงนี้เป็นทางไหลลงไปยาวๆครับ สบายๆขา เดี๋ยวเราจะปั่นไปถึงน้ำตกเจ็ดคตครับ ตรงนี้ก็จะมีเนินซึมครับ ขึ้นลงขึ้นลงนิดๆหน่อยๆครับ พอที่จะให้ heart rate มันทำงานได้ ดูบรรยากาศตอนนี้ครับ วิวสวยครับ หมอกกำลังขึ้นเลยฮะ เป็นหมอกช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้หกโมงแล้ว ตรงนี้ก็จะมาถึงเนินที่จะไหลลงไปน้ำตกเจ็ดคตครับ เราก็มาถึงทางเข้าน้ำตกเจ็ดคตแล้วนะครับ พักขาสักสิบนาทีครับ ดูช่วงนี้มีน้ำครับ บรรยากาศดีมากฮะ ก็มีเด็กแถวนี้ครับ มาเล่นน้ำครับ สนุกกันใหญ่เลยครับ ขากลับครับ โอตุ๋ยสั่งให้ขึ้นลากเลยครับตอนนี้ ผัดกันครับ เอาเลยเอา heart rate แตะร้อยเจ็ดร้อยแปดตลอดทางเลยครับ ขากลับผมก็จะไม่ได้ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เพราะว่าใช้ความเร็ว แล้วก็มันเหนื่อยด้วยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราตัดไปที่ร้านกาแฟกันเลยดีกว่า
เขาไม่ปั่นครับเขาดูแลลูก ปลุกมันอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวไปส่ง ปั่นให้หมดแล้วไปจบที่ร้านกาแฟ
เดี๋ยวเราจะมานั่งพักดื่มน้ำสนทนาภาษาจักรยานกันสักครู่นะครับ แล้วเราค่อยแยกย้ายเดินทางกลับ
ว่าเหนื่อยนี่เหนื่อยจริง ตามเก่งเกือบหลุดเลย
ฝากติดตามเพจและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ